สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพกลับมาพบกันอีกช่วงหนึ่งนะฮะวันนี้ มีข่าวใหญ่ครับจะเรียกว่าเป็นข่าวด่วนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้ฟังนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องนี้ต้องยอมรับนะครับว่าอาจจะเกินมือรัฐบาลในการที่จะบริหารจัดการหรือไม่อย่างไร นั่นก็คือคุณอนุทินครับ ขณะนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะคุณอนุทินได้มีการโพสต์ข้อความครับเป็นภาพ ที่นั่งอยู่กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะฮะ โดย ได้มีการโพสต์ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะย่อๆนะครับ และคุณผู้ชมตามดูครับว่ากรณีแบบนี้ ใครพูดจริงใครพูดไม่จริงอย่างไรขณะนี้ต้องยอมรับว่างานเข้าแล้วนะครับ เพราะสหรัฐคือมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกครับ ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณอนุทินในวันที่คุณอนุทินนั้น เดินทางไปที่ เมืองจีนฮะ มีภารกิจสำคัญยิ่งนะครับ คุณอนุทินครับคุณผู้ชมได้มีการโพสต์ข้อความวันนี้นะครับ โดยมีใจความดังต่อไปนี้ เมื่อคืนนี้ผมได้รับโทรศัพท์จากนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมแห่งมาเลเซียและประธานาธิบดีทรัมป์ ทั้งสองท่านได้คุยหารือกับผมเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา พร้อมทั้งขอให้รัฐบาลไทยยังคงดำรงเป้าหมายการสร้างสันติภาพตามแนวทางที่ได้ลงนามใน ปฏิญญาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ต่อไป ผมก็ได้แสดงจุดยืนของรัฐบาลไทยซึ่งพอจะสรุปใจความสำคัญ 1. ได้ขอบคุณทุกคำแนะนำและรับฟังความเห็นของผู้นำทั้งสองท่าน ในฐานะที่เป็นพยานในปฏิญญาดังกล่าว เพื่อนำมาพิจารณาร่วมกันกับข้อมูลที่หน่วยงานความมั่นคงของไทยมี ในการไปดำเนินการกำหนดแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติม 2. ผมได้แจ้งให้พยานทั้งสองท่านทราบว่าผู้ร่วมสังเกตการจากหลายประเทศ ได้เข้าไปทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุได้ยืนยันทุ่นระเบิดทั้ง4ทุ่นเป็นทุ่นระเบิดใหม่ มีการลักลอบเข้ามาวางในเขตพื้นที่ของไทย หลังจากที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามในปฏิญญาณที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ตั้งแต่ 26 ตุลาคม 2568 3. ผมได้ยืนยันว่ารัฐบาลไทยจะระงับการดำเนินการภายใต้เนื้อหา ที่ระบุไว้ในปฏิญญาณจนกว่ากัมพูชาจะยอมรับว่าตนไม่ได้ปฏิบัติตามและได้ละเมิดเงื่อนไขดังกล่าว และต้องมีคำแถลงขอโทษต่อประชาชนชาวไทยในกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูมะเขือ ซึ่งได้ทำให้ทหารของไทยได้รับบาดเจ็บและสูญเสียอวัยวะ ประเด็นต่อมาผมได้ย้ำว่ารัฐบาลไทยทรงไว้ซึ่งสิทธิ และมีอำนาจที่จะดำเนินการใดๆเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศและสร้างความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆที่พึงจะกระทำเพื่อปกป้องประเทศและประชาชนให้พ้นจากภัยคุกคามของต่างชาติ ผมได้มีการแจ้งต่อท่านประธานาธิบดีสหรัฐและนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ย้ำการที่กัมพูชาไม่เคารพต่อปฏิญญาณและไม่ยอมรับผิดต่อเหตุการณ์ ที่ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บและต้องสูญเสียอวัยวะในครั้งนี้ จะทำให้ประชาชนชาวไทยหมดความมั่นใจและความเชื่อถือต่อรัฐบาลกัมพูชา ซึ่งจะยังผลให้การดำเนินการที่จะนำไปสู่การสร้างสันติภาพมีความยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง ผมได้ยืนยันว่ารัฐบาลไทยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับทุกชาติเพื่อเสริมสร้างสันติภาพในภูมิภาคอาเซียน ในขณะเดียวกันรัฐบาลไทยก็ไม่ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ใดๆต่อไปกับเพื่อนบ้านที่มีความจริงใจและคอยคุกคามอธิปไตยของไทยอยู่ตลอดเวลา ผมได้เน้นย้ำรัฐบาลไทยไม่เคยมีเจตนาลุกรานกัมพูชา แต่มีความพร้อมที่จะดำเนินการตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตย และเกียรติภูมิของชาติและเพื่อสร้างความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนไทย ในทุกวิถีทาง ผมได้เรียนท่านไปว่าอยากจะขอให้ท่านได้ลดอัตราภาษีให้กับประเทศไทยมากกว่านี้ ท่านได้ตอบมาอย่างอารมณ์ดีว่าในอัตรา 19% ที่ไทยได้รับถือว่าต่ำมากนะ ผมก็ได้พูดกับท่านว่าหากต่ำจริงผมคงไม่เดินไปขอท่านที่เกาหลีใต้ให้ลดลงอีกเพราะประเทศไทยก็ได้ความร่วมมือในทุกๆด้านกับสหรัฐเป็นอย่างดีขอให้ท่านได้ให้ผมประธานโทษครับได้ให้หน้าผมบ้าง ท่านได้ตอบกลับมาครับ ท่านจะไปคุยกับทางกัมพูชาซึ่งหากกัมพูชาไม่ขัดขวางการถอนทุ่นระเบิดของไทยแล้วฝ่ายไทยสามารถดำเนินการเร่งถอนทุ่นระเบิดได้อย่างรวดเร็วประธานาธิบดีสหรัฐจะพิจารณาให้มีการปรับลดภาษีให้มากกว่านี้ นี่คือสิ่งที่คุณอนุทินได้มีการโพสต์เอาไว้นะฮะหลักใหญ่ใจความมีประมาณนี้ ดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับโดยเฉพาะ ในประเด็นที่คุณอนุทินย้ำครับว่า หากต่ำจริงผมคงไม่เดินทางไปขอท่านที่เกาหลีใต้ก็มีการประชุมเอเปกที่นั่นเนี่ยครับจำได้นะฮะ ทีนี้ครับหลังจากคุณอนุทินโพสต์ไม่นานนะฮะ คุณผู้ชมทราบไหมฮะเกิดอะไรขึ้นครับ อธิบดีกรมสารนิเทศ ในฐานะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ยนะครับ นั่นก็คือคุณนิกรเดชพลางกูลครับ ได้มีการแถลงด่วนเลยนะครับ เรื่องการพัฒนาการล่าสุดในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งมีการอธิบาย เกี่ยวกับการเจรจาภาษีกับสหรัฐ โดยระบุว่า เมื่อคืนที่ผ่านมารองผู้แทนการค้าของสหรัฐแจ้งเข้ามาว่าขอระงับการเจรจากรอบข้อตกลงการค้าต่างตอบแทนระหว่างไทยกับสหรัฐเป็นการชั่วคราว และจะกลับมาเจรจาข้อตกลงกันใหม่เมื่อฝ่ายไทยให้คำมั่นว่าจะกลับเข้าสู่การเจรจาก็คือการปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพ ไทยกัมพูชานั่นก็คือข้อตกลงหยุดยิงนะฮะ และหวังว่าจะสามารถหาทางออกในเรื่องนี้ได้โดยเร็ว นอกจากนี้ ยังระบุเพิ่มเติมไทยผิดหวังกับท่าทีของผู้แทนการค้าสหรัฐจากเรื่องนี้ และเรายืนยันมาตลอดว่าประเด็นเรื่องความมั่นคงและความปลอดภัยโดยเฉพาะประเด็นที่เป็นเรื่องทวิภาคีระหว่างไทยกัมพูชาจะต้องพิจารณาแยกออกจากประเด็นการค้าซึ่งก็เป็นประเด็นทวิภาคีที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างไทยกับสหรัฐ ไทยยังคงยินดีและตระหนักในบทบาทที่สร้างสรรค์ของสหรัฐ ในการสนับสนุนให้ไทยและกัมพูชาลดความตึงเครียดระหว่างกัน และจะนำไปสู่สันติภาพอันยั่งยืนตามที่ปรากฏในการหารือระหว่างนายกไทยกับประธานาธิบดีสหรัฐ ไทยจะเดินหน้าบนผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นสำคัญที่มุ่งสู่สันติภาพ ขณะเดียวกันเมื่อผู้สื่อข่าวได้มีการถามครับ เกี่ยวกับการที่จะรับมือในการจัดเก็บภาษีของสหรัฐจากนี้จะดำเนินการอย่างไร เรื่องนี้อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า นายกอนุทินจะต้องไปชี้แจงไปยังประธานาธิบดีสหรัฐ ย้ำจุดยืนของไทยมีความตั้งใจในการแยกแยะเรื่องปัญหาชายแดน และการเจรจาการค้ากับสหรัฐโดยประเทศไทยมีความประสงค์จะขอให้สหรัฐแยกเรื่องนี้ออกด้วยและมุ่งมั่นที่จะเจรจาการค้าเสรีกับสหรัฐ ทั้งจะพยายามใช้กลไกทวิภาคีหารือกับกัมพูชาต่อไป นอกจากนี้ยังย้ำว่าประธานาธิบดีทรัมป์แสดงถึงความเข้าใจหลังจากที่นายกได้แจ้งเรื่องนี้ให้ทราบรวมถึงมีการรับปากที่จะพูดคุยกับผู้แทนการค้าสหรัฐ และจากการที่นายกได้โพสต์หากจัดการทุ่นระเบิดได้จะขอลดภาษีโดยประธานาธิบดีทรัมป์ก็ตอบรับแบบเชิงหยอกล้อว่าจะไปทำให้ด้วยความยินดียิ่ง ยังไม่จบนะฮะ ส่วนการดำเนินการจากนี้ต่อไป นะฮะ อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศย้ำ กระทรวงด้านเศรษฐกิจจะดำเนินการเจรจาภาษีต่อไป นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศก็หวังว่าการเจรจากับประธานาธิบดีทรัมป์และนายกอันวาของมาเลเซียจะสามารถที่จะช่วยกดดันให้กัมพูชานั้น เข้าใจถึงเป้าประสงค์ต่อประเทศไทยที่ได้มีการวางเอาไว้นั่นเองนะฮะอันนี้คือเรื่องใหญ่นะครับเพราะอะไรคุณผู้ชมรู้ไหมฮะ เดี๋ยวขอพาย้อนไปดูนะฮะ ผมจะเล่าให้ฟังครับการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยนะครับตั้งแต่ถอยกลับไปสักประมาณ5ปีครับไม่รวมปีนี้นะฮะเนื่องจากยังไม่จบ เราเนี่ยนะครับได้เปรียบดุลการค้าสหรัฐมาโดยตลอด โดยเฉพาะเรานั้นส่งออกไปสหรัฐมูลค่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ประมาณ1นะฮะ1,060,000ครับคุณผู้ชม นะ 1.6 หมื่นล้านบาทนะครับ ในขณะที่เรานำเข้าประมาณ 464,000 ล้านครับ และมูลค่า เราก็ได้ดุลมาเรื่อยเลยนะครับ โดยเราได้ดุลการค้าสหรัฐมาเนี่ยประมาณเกือบ 41.48% เมื่อปี 63 ขยับขึ้นเป็น 43.34 เมื่อปี 64 และลดลงเหลือ 18.72 เมื่อปี 65 แต่ มูลค่าการค้าเพิ่มขึ้นนะฮะโดยมูลค่าการส่งออกของไทยไปยังสหรัฐปี 2565 เราส่งออกได้จำนวนถึง 1.6 แสนล้าน ล้านบาทนะครับ ในขณะที่เรานำเข้าสินค้าจากสหรัฐเนี่ยประมาณ 600,000 กว่าล้านหมายความว่าเราได้ดุลการค้าสหรัฐนะฮะ เห็นไหมครับ หรือจะเป็นปี 2567 คือปีที่แล้วเนี่ย เราส่งออกไปยังสหรัฐเกือบ2 ล้านล้านนะครับ ในขณะที่เรานำเข้าเพิ่งจะ นำเข้าในมูลค่าที่เพิ่มขึ้นครับเราส่งออกไปเนี่ยประมาณเกือบ2ล้านล้าน นำเข้าประมาณ 2.3 ล้านล้านครับ เห็นไหมฮะ ดังนั้นครับ กรณีที่ประธานาธิบดีทรัมป์มีการระงับการเจรจาภาษีกับไทยชั่วคราวนั้น มันเป็นผลโดยตรงที่จะส่งผลกระทบไปยังบริษัทผู้ส่งออก อย่างชัดเจนแล้วครับ นอกจากนี้ครับ หลังจากนั้นผมจะเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังนะฮะ ประธานาธิบดีทรัมป์ก็มีการ ออกมากล่าวคำยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยระบุดังต่อไปนี้ครับ วันนี้เองผมเพิ่งจะยุติสงครามได้ผมจะไม่ลงในรายละเอียดว่าสงครามไหนแต่คุณก็น่าจะเข้าใจได้ นะฮะ นักข่าวก็ถามว่ากัมพูชากับไทยใช่ไหมนะฮะ โดยประธานาธิบดีทรัมป์ก็เลยระบุว่าเร็วมากเลยครับคุณฉลาดมากเยี่ยมขอบคุณครับ วันนี้ผมเพิ่งจะหยุดสงครามได้ด้วยการใช้ภาษีศุลกากรบ่อยครั้งที่ผมทำได้ แล้วถ้าคุณคิดถึงต้นทุนของสงครามก็ลืมเรื่องความตายไปได้เลย ซึ่ง นี่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งนักข่าวเลยถาม นั่นเป็นการยืนยันใช่หรือไม่ว่าคุณสามารถหยุดสงครามระหว่างกัมพูชากับไทยได้แล้ว ประธานาธิบดีทรัมป์ระบุว่าพวกเขาทำได้ดีมาก คุณก็รู้ว่าพวกเขามีความขัดแย้งระหว่างกันอย่างที่คุณรู้และผมก็ได้มีการคุยกับนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศและพวกเขาก็ทำได้ดีมากผมคิดว่าพวกเขาจะโอเค เป็นการออกมาให้สัมภาษณ์ กับนักข่าวบนเครื่องบิน Air Force One นะฮะ ในการเดินทางไปยังมาโอลาโกลีนะลาโกรีสอร์ทครับส่วนตัวของทรัมป์ที่ฟลอริดา โดยประธานาธิบดีทรัมป์ได้มีการตอบคำถามผู้สื่อข่าวซึ่งได้รับการแปลมาเป็นภาษาไทยแล้วนะฮะ เราก็เอามาอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังดังต่อไปนี้แหละครับ จากนั้นครับ ก่อนจะไปดูท่าทีของโฆษกรัฐบาลไทยนี่นะฮะอย่าลืมกดติดตามรายการ CEO Talk ให้เรานะครับและหากคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะฮะเราจะขอบคุณอย่างยิ่งครับมาแล้วครับ ทันทีเลยครับ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาแถลงครับ โดยระบุแบบนี้ครับรัฐบาลไทยนั้นรู้สึกผิดหวัง ถามว่าผิดหวังเรื่องอะไรครับ ระบุเลยครับ สำหรับคำถามของประธานาธิบดีสหรัฐทรัมป์เกี่ยวกับความคาดหวังของไทย นายกได้มีการระบุครับว่าไทยยังยึดมั่นในสันติภาพแต่ในขณะที่กัมพูชาก็จะต้องยอมรับเกี่ยวกับข้อเท็จจริงด้วยเหมือนกันและจะต้องแสดงความรับผิดชอบรวมถึงจะต้องมีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้โดยสิ่งสำคัญคือกัมพูชาจะต้องเปิดพื้นที่ 13 จุดตามที่เคยมีการหารือกันเพื่อให้ไทยเข้าดำเนินการในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ยังรับฟังด้วยความเข้าใจแล้วก็มีการย้ำว่าสหรัฐและมาเลเซียนั้น พร้อมที่จะสนับสนุนเพื่อให้กระบวนการสันติภาพเดินหน้าต่อ แต่ไม่ประสงค์จะแทรกแซงกลไกทวิภาคีระหว่างไทยกัมพูชา นั่นก็คือจุดยืนสำคัญของไทยและในประเด็นต่อไป การหารือทางโทรศัพท์ระหว่างนายกอนุทินกับนายกมาเลเซีย หลังการสนทนากับทรัมป์เพื่อประสานและแบ่งปันข้อมูลที่ได้หารือกับนายกมาเลเซีย ได้มีการแสดงความเข้าใจและพร้อมสนับสนุนในฐานะประธานอาเซียนโดยคำนึงถึงข้อเสนอของไทยที่ระบุว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้น คือหัวใจสำคัญของข้อตกลงตามปฏิญญาร่วมซึ่งทั้งสหรัฐและมาเลเซียต่างรับทราบจุดยืนนี้ของไทยแล้วเช่นกัน ในประเด็นสุดท้ายกระทรวงการต่างประเทศรายงานว่าไทยได้รับแจ้งจากรองผู้แทนการค้าสหรัฐ เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยสหรัฐขอระงับชั่วคราวเกี่ยวกับการเจรจากรอบความตกลงภาษีต่างตอบแทนไทยสหรัฐ และจะกลับมาหารือได้อีกครั้งเมื่อไทยให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติตาม
Joint Declaration
Joint Declaration อย่างเคร่งครัดครับ เห็นไหมฮะ ยังไม่จบนะฮะรัฐบาลไทยรู้สึกมีความผิดหวังต่อท่าทีดังกล่าวเนื่องจากไทยยืนยันมาโดยตลอดว่าในประเด็นด้านความมั่นคงกับกัมพูชาเป็นเรื่องทวิภาคี ที่จะต้องพิจารณาแยกจากเรื่องของการค้า ซึ่งถือเป็นเรื่องผลประโยชน์ร่วมไทยสหรัฐและประธานาธิบดีสหรัฐ ยังได้ย้ำในการหารือกับนายกอนุทินว่าสหรัฐไม่ประสงค์จะแทรกแซงปัญหาไทยกับกัมพูชาตามกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ รัฐบาลยินดีที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะรับฟังด้วยความเข้าใจและหวังว่าท่าทีของสหรัฐในประเด็นการค้าและภาษี สามารถที่จะหารือและจะเจรจาพูดคุยต่อไปโดยจะไม่กระทบต่อกรอบความร่วมมือสำคัญในด้านอื่นๆที่ทั้งสองประเทศมีมาอย่างแน่นแฟ้นและยาวนาน และในช่วงท้ายโฆษกรัฐบาลย้ำนะครับ รัฐบาลขอย้ำว่าไทยจะยืนหยัดบนพื้นฐานผลประโยชน์แห่งชาติเป็นสำคัญ พร้อมทั้งรักษาจุดยืนด้านความมั่นคงและอธิปไตยอย่างชัดเจน ในขณะที่ไทยก็ยังพร้อมจะร่วมมือกับสหรัฐในประเด็นความร่วมมือด้านอื่นๆที่มีผลประโยชน์ร่วมกันเพื่อสนับสนุนเสถียรภาพความมั่นคงและการพัฒนาทางเศรษฐกิจในภูมิภาคต่อไป นี่คือสิ่งที่โฆษกรัฐบาลก็มีการแถลงโต้ทันทีนะฮะ จากนั้นครับคุณผู้ชม จำได้ไหมฮะทูตนอกแถวเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้หลังจากวิพากษ์วิจารณ์เสร็จก็โดนสวนทันทีนะฮะจากทางฝ่ายรัฐบาลครับ ล่าสุดครับทูตรัฐ ได้มีการโพสต์ข้อความนะฮะในหัวข้อที่ว่า ไปท้าทายเขาแล้วเราได้อะไรมันจำเป็นอย่างไรจะต้องไปพูดแบบนั้น นะฮะโดยมีการระบุครับ ไม่ทันขาดคำทรัมป์จัดให้ที่บัดนี้ผลเสียได้เกิดขึ้นจริงแล้วนายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงข่าวเรื่องพัฒนาการล่าสุดในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา มีอยู่ช่วงหนึ่งมีการเปิดเผยถึงการเจรจาภาษีกับสหรัฐระบุว่า เมื่อคืนที่ผ่านมารองผู้แทนการค้าสหรัฐแจ้งเข้ามาว่าขอระงับการเจรจากรอบข้อตกลงการค้าต่างตอบแทนระหว่างไทยกับสหรัฐเป็นการชั่วคราวและจะกลับมาเจรจาข้อตกลงอีกครั้งเมื่อฝ่ายไทยจะให้คำมั่นว่าจะกลับมาร่วมมือตาม Declaration และหวังว่าจะสามารถหาทางออกในเรื่องนี้ได้โดยเร็วคำพูดที่มุ่งแต่จะเอากระแสสังคมบางส่วนโดยไม่สนใจต่อผลกระทบต่อประเทศชาติโดยรวมซึ่งแสดงถึงความไม่รู้ไม่เข้าใจบริบททางด้านการต่างประเทศของนายอนุทิน ซึ่งนำมาซึ่งความเสียหายต่อประเทศชาติไม่ทราบว่าจะรับผิดชอบอย่างไรครับ นอกจากนี้ครับ ยังไม่จบนะฮะ ข้ามมาอีกด้านหนึ่งครับ อนุสรณ์เอี่ยมสะอาด ได้ออกมา อธิบายเกี่ยวกับท่าทีของนายกนะครับ โดยระบุครับ ไม่สนแล้วภาษีทำขายประเทศนี้ไม่ได้ก็ขายให้ประเทศอื่น กว่าจะถึงวันยุบสภาคงได้ยินนายอนุทินขอโทษคนไทยอีกหลายครั้ง ข่าวก่อนขอโทษที่พูดว่าไทยลุกล้ำพื้นที่กัมพูชาในระยะเวลาอันใกล้อาจจะต้องขอโทษที่บอกว่าขายสินค้าให้สหรัฐไม่ได้ก็ไปขายที่อื่น ทั้งที่ตอนนายอนุทินไปลงนามถ้อยแถลงเพื่อนำไปสู่สันติภาพในกัมพูชา มีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐและอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซีย เป็นสักขีพยานเคยประกาศเชิดชูการลงนามถ้อยแถลงสันติภาพไทยกัมพูชาว่าเป็นก้าวประวัติศาสตร์นับหนึ่งสู่สันติภาพถือเป็นความสำเร็จแต่หลังเผชิญปัญหาชายแดนกัมพูชาสแกมเมอร์ทุนเทาดำปัญหาการฟอกเงินสินค้าเกษตรราคาตกต่ำปัญหาน้ำท่วม ที่กระทบต่อความเชื่อมั่นรัฐบาลอย่างหนักก็หันมาพูดใหม่ว่าไม่สนแล้วภาษีทรัมป์ขายประเทศนี้ไม่ได้ก็ไปขายประเทศอื่นขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กลับพูดไปอีกทางว่าสหรัฐเป็นหนึ่งในประเทศคู่ค้าหลักที่รัฐบาลให้ความสำคัญ ทำประชาชนสงสัยว่ารัฐบาลกำลังเดินเกมไหนกันแน่จะไปขายให้ประเทศไหนทดแทน digital footprint ทำงานคดีพลิกเร็วจนทำประชาชนนั้นเกิดอาการสับสนตกลงรัฐบาลมีแนวทางต่อการสร้างสันติภาพและภาษีทรัมป์อย่างไร นายอนุทินต้องปรับโฟกัสให้ถูกจุดว่าตกลงจะให้สหรัฐเป็นมหามิตรหรือเป็นศัตรู ทะเลาะกับสหรัฐได้คุ้มเสียหรือไม่รู้หรือยังว่าปัญหาอยู่ตรงไหนประชาชนตั้งคำถามถึงภาวะผู้นำที่พูดแล้วอาจจะชักน้ำเข้า ประธานโทษครับอาจจะชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านตอนไปลงนามสันติภาพก็บอกว่าประสบความสำเร็จคล้อยหลังกลับมาไม่นานกับพลิกลิ้นจนถูกตั้งคำถามว่ากำลังหันหลังให้แนวทางการสร้างสันติภาพหรือไม่ อาจจะนำไปสู่ความเสียหายมาสู่ประเทศได้ยิ่งนานวันท่าทีที่ย้อนแย้งสับสนนี้ยิ่งจะก่อให้เกิดความสับสนเหมือนรัฐบาลเดินหลงทางกลางพายุวิกฤตศรัทธาที่ถาโถมไม่หยุด ซึ่งพรรคฝ่ายค้ำต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบนั่นก็คือสิ่งที่ นะ พรรคเพื่อไทยนะครับเขาก็พร้อมเพรียงในการออกมาตั้งคำถามไปถึงนายกรัฐมนตรีนะฮะ นอกจากนี้ครับ มีการประเมินครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ทีเดียวนะฮะมันเกิดขึ้นท่ามกลาง คุณอนุทินขนาดนี้ได้มีการปฏิบัติภารกิจนะฮะ อยู่ในประเทศจีนนะฮะในการตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะฮะก็ต้องรอดูครับว่าท่าทีของรัฐบาลไทยต่อเรื่องนี้ จะมีผลอย่างไรในขณะเดียวกันนะสหรัฐอเมริกานั้นถือเป็นประเทศมหาอำนาจ และเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญของไทยนอกจากนี้ ยังเป็นประเทศที่ผลิตอาวุธนะฮะรวมความถึงรถถังยานเกราะและรวมถึงเครื่องบินขับไล่ F-16 ซึ่งมีประจำการในกองทัพอากาศไทย ในขณะนี้เช่นกันนะฮะต่อกรณีท่าทีแบบนี้ จะส่งผลเกี่ยวกับความมั่นคงของไทยอย่างไรก็สุดแท้แต่คุณผู้ชมจะพิจารณาในเรื่องแบบนี้นะครับทีนี้ เราก็น่าจะวิเคราะห์ครับว่าต่อท่าทีแบบนี้ น่าจะมีความเป็นไปได้หรือไม่นะเรามาตามดูครับโดยเฉพาะ มันก็คงจะเป็นการพูดเร็วไปสักหน่อยนะฮะมีการประเมินครับว่าอาจจะนะฮะ ตามดูครับคุณผู้ชมครับเราคิดว่าไอ้ประเด็นแบบนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวรอครับหลังจากที่ โฆษกรัฐบาลออกมาแจ้งนะฮะ ท่าทีของนายกจะออกมาอธิบายในเรื่องนี้อย่างไรต่อไปนะฮะ นี่คือทั้งหมดนะฮะที่เกิดขึ้นในรายการวันนี้ครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับขอบพระคุณทุกความคิดเห็นเราจะกลับมาทันทีเมื่อมีประเด็นร้อนๆทางการเมือง และการต่างประเทศดังนั้นการกดติดตามจึงเป็นเรื่องสำคัญครับระบบจะทำการแจ้งเตือนคุณผู้ชมก่อนที่จะออกอากาศประมาณ30นาที หากชื่นชอบรายการของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับเราขอขอบคุณอย่างยิ่งเอาละครับอากาศเย็นๆเริ่มที่จะกลับมานะ หลังจากที่พระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยพรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลงอีกนะฮะอย่างน้อยประมาณ 1-2 องศาและตลอดทั้งสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ 17 เรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน หนาวแน่ๆครับก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะฮะและใครมีเสื้อผ้าผ้าห่มเสื้อกันหนาวก็เอาปาดูแลซักตากแดดแล้วก็เอามาสวมใส่อย่าลืมดูแลผู้สูงอายุนะครับ ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขตลอดวันหยุดในวันนี้และวันพรุ่งนี้และเราจะกลับมาทันทีเมื่อมีประเด็นร้อนๆทางการเมือง ช่วงนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามและความคิดเห็นสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel CEO Talk และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการในทุกๆตอน